ครับพืชผักใบงามนะครับ พืชผักใบงามนะครับ นี่คือพืชผักพันธุ์พืชผักที่เราปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นว่าใบจะงามสวยนะครับ นี่คือผักกาดขาวนะปกติผักกาดขาวเนี่ยแมลงจะทำลายและชอบมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ใบงามนะครับแมลงไม่ชอบแมลงไม่กวนนะฮะหรือกวนน้อยที่สุดนะครับ เพราะใช้นี่ครับนี่ฮะ น้ำส้มควันไม้ก็ใส่ลงไปในฟอกกี้นะครับ หนึ่งฝานะครับหนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำส้มควันไม้ของลุงเกษตรนะครับ กับน้ำหนึ่งลิตรหรือหนึ่งฟอกกี้ ผสมเสร็จนะครับเขย่าเขย่าก่อนใช้นะครับเขย่าก่อนใช้แล้วก็ทำการฉีดครับ นะเนี่ยฮะ เราก็จะทำการฉีดช่วงเย็นนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นนะครับช่วงแดดร่มลมตกเราก็จะฉีดนะครับสามวันครั้งนึงครับกับพืชผักทุกอย่างนะครับรับรองงามอย่างปลอดภัยนะครับนี่ฮะนี่นี่ครับ อันนี้คือต้นขึ้นช่ายนะครับต้นขึ้นช่ายนะครับเห็นไหมใบงามนะครับใบสวยลดการทำลายจากแมลงศัตรูพืชนะครับเป็นการป้องกันและไล่แมลงนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับของลุงเกษตรนะ ขอบคุณทุกท่านที่สั่งซื้อน้ำส้มควันไม้จากลุงเกษตรนะครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับทำการเกษตรหรือปลูกพืชผักไว้กินอย่างปลอดภัยจากปลอดสารเคมีใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรหรือหนึ่งฝาของขวดเนี่ยนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรหรือหนึ่งฟอกกี้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะก็ฉีดทุกช่วง สามวันครั้งหนึ่งนะครับรับรองท่านจะมีผักที่อร่อยปลอดภัยรับประทานครับ